เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีผมติดทบด้วยเฮ้ยสถานที่เราจะไปลงนะครับ เราลงเลยเอาละโอ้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  my god ที่นี่ที่ไหนกันตรงนี้น่าจะไม่มีใครลงนะครับเอาละปืนที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือทีบูลอนแล้วก็เดลต้านะครับผมอุ้ยแม็กอะไรอุ้ยแม็กไรเฟิลนี่แหละที่ตามหามันต้องมีลูกบาศก์สิลูกบาศก์อยู่ไหนวะอ๋อนั่นไงเจอแล้วฮัลโหล my friend ฮัลโหลเอ้ยมีบอทยิงแล้วมาก็บอได้ย่านดอก เรียบร้อย เฮ้ยมีคนยิงบ่ไผวะนั่นไง นี่ อย่าคิดจิมาสู่กับคอยเด้อรู้สึกว่าอยากจะไปหารถเหลือเกินรถอยู่ไหนกันบอกฉันมาทีฉันต้องการรถด่วนเลย นั่นไงเจอละ นี่ลิฟต์ไปหนึ่งทีให้รู้ว่าเราขับรถเป็น เอ้าเจอรองเท้าสองแล้วเก็บไปสิจังหวะนี้ เอ๊ะทำไมไม่มีอะไรเลยนะ เอ๊ะนี่มันเงียบจังโอ้ เจอลูกบาศก์เยอะซะด้วยสิเก็บมา ว้าว ได้หมวกมาแล้วโอเคเวล3โอ้นี่มันไนติงเกลไม่เล่นแล้วกัน คนยิงอยู่ไหนวะอยู่ไหนออกมาออกมาแม่เจ้าอยู่ใสกันน่ะเจ้าบอกมาคอยบ่เห็นเด้เอาละไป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  อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนร้อยคนร้อยคนร้อย เอาเมื่อกี้เขาจะบินแหมไม่ทันซะแล้วอ่ะ เรียบร้อยโอ้โหจุกท้องเลยทีเดียวใช่เจอใครผมฆ่าเรียบโอ้แต่มีก่อเกินไป จริงปะนี่ มีใครยิงอีกคนหนึ่ง โอ้ย แน่ หวัดดี airdrop นั่นนายมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะขอของดีๆหน่อยนะ เฮ้ย มีรถ ใครไม่รู้ อุ้ย โอ้ยแป๊บนึงนั่นมันคูเซนเดอร์ใช่แน่ ไปไหนแล้ววะ โอ้ยใจเย็นบอทจะยิงกู เฮ้ยมึงโคตรน่ารำคาญเลยนะเนี่ย หนีกูละ โหมันหนีไปแล้วอ่ะเฮ้ยไม่ได้หนีมันมาหาผม โอ้ย เอ้ย ไม่ตายเหรอ สวยมันเล่นถึงคูเซนเดอร์ดูสิไอเราคิดว่าก็จะตายไปซะแล้วไม่มีคูเซนเดอร์เราก็เทพได้ ตอนนี้ผมเล่นจริงจังเนี่ยผมเงียบมาก เฮ้ย ทำไมมันยิงแบบปะหรือว่าเมาส์กูจะพังเนี่ยฮะใจเย็นไอ้หนูอย่าเพิ่งมาพังตอนนี้สิเฮ้ยโอ๊ยเมื่อกี้นี่โดดเอง นะเอาเฮ้ยใจเย็นไม่ได้กดกระโดดเลยนะเนี่ยเอา ผมไม่ได้กดกระโดดเลยนะผีหลอก ไม่ใช่เวนเอ้ย ยิงอยู่ด้านล่าง อยู่ไหนวะ เรียบร้อยไปหนึ่ง แม่ใช้ล่องหนด้วยนะ โอ้เจ้าฮู้นั่นมันบอท สุดจัดเอาเลยครับเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมบ๊ายบายครับ